รถหนักๆครับรถหนักๆกับ Toyota Revo นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม Toyota Revo รถบรรทุกเหล็กคันเดิม สีขาวนะครับ คันที่เปลี่ยนลูกปืนล้อไป วันนี้มาเปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับเปลี่ยนเบอร์เฟืองท้ายใหม่ ก็ ล้างข้างในนะครับนี่ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยน เฟืองท้ายลูกใหม่นะครับเดี๋ยวจะดูนะว่าลูกใหม่เบอร์อะไรนะเพราะว่า เจ้าของรถซื้อมาให้นะครับเจ้าของรถซื้อมาให้ นี่นะครับเอาลงมาก็ จะเป็นประมาณนี้นะตัวนี้ก็จะเป็น สามจุดห้า นะครับ อ๋อ สิบสอง สิบสอง สี่สาม นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น สิบ สี่หนึ่ง สี่จุดหนึ่ง นะครับอันนี้ สามจุดห้า เฟืองเดิมจะเป็น สามจุดห้า ตัวนี้จะเป็น สี่จุดหนึ่ง ซึ่ง Revo เนี่ยมันไม่มีหรอกนะครับ นี่ก็คือเป็น เฟืองที่ เปลี่ยนบายสีกับเดยหมูใหม่นะ นะครับนี่ใหม่ๆเลย ระยะชิดมาก ชิดฟิตเหลือเกิน นะครับ จริงๆเวลาเขาเปลี่ยนนะเปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับ ในการซ่อมหรือบิวเฟืองท้าย เอ่อต้องมีวัดระยะ นะครับของบายสีกับเดยหมูนะฮะ เอ่อก็จะใช้สีนะครับแต้ม สีเสนนะครับหรือว่าสีที่เอาไว้ ดู หน้าสัมผัสนะครับ ของการตั้งเฟืองนะ กว่าจะได้นะครับไม่ใช่ว่าตั้งมาขยับเอาก็แก๊กก็แก๊กใช้ได้นะครับ ไม่ใช่แบบนั้นนะ เพราะอันนี้ก็ไม่มี แบบว่าตั้งมาจนเซียนแล้ว <laughs> นะหรือว่าตั้งมาจนเซียนแล้วกูเซียนแล้วกูไม่วัดหรอก เนี่ยครับ พอเปลี่ยนอันนี้ปุ๊บเนี่ย ประเก็นก็ไม่ขูด ไม่แกะมาให้เลยนะเห็นนะ โหเดิมจัดเดิมจัด ซ่อมมาเวลาบิวมาขายนะครับก็ บิวให้มันสมบูรณ์ นะ ไม่ใช่ต้องให้มานั่งแกะประเก็นอีกเนี่ย ลูกนึงก็ไม่ใช่ถูก ของสำนักไหนวะ เฟืองท้ายนะครับนี่เห็นไหมเปลี่ยนมาหมดแล้ว แต่ไม่รู้ว่า เสื้อตัวนี้เขาเปลี่ยนหรือเปล่านะเนี่ยเสื้อเนี่ย แต่เหมือนไม่ได้เปลี่ยนหรอกนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนก็มีปอกตัวนี้ เนี่ยตัวเนี้ย ลูกปืนก็ไม่ใช่ของใหม่นะ ปืนเก่า ก็เจ้าของเป็นคนซื้อมาให้นะครับ เจ้าของก็ซื้อมาให้ เนี่ยระยะแม่งโคตรฟิตอะฟิตมันจะฟิตไปไหนเนี่ยนะ แล้วก็ ไม่มีไม่มีตั้งอะไรเลยนะ มันจะเอาจระบี แล้วก็เช็ดออกมันก็ไม่ใช่ มันจะเนียนไปหรือเปล่า แต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อเองนะครับ เจ้าของเป็นคนซื้อมาให้ ก็เดี๋ยวทำการ เนี่ยเดี๋ยวแกะไอ้ กาวเนี่ย โอ้แกะมาให้สักหน่อยก็ได้ ขายของน่ะ อืมเขามองเขาก็รู้นะว่าเฟืองซ่อมมาเฟืองเปลี่ยนอะไรมา บิ้วมาเนี่ย เนี่ยเขาก็เอาอันนี้แหละ ไปบิ้วใหม่ นะครับ ตัวนี้ก็เนี่ยมันยังมีระยะนะ นี่กุ๊กกักกุ๊กกักเนี่ย อันนี้เงียบกิ๊บ แทบจะไม่ได้ยินเลย มันฟิตมันฟิตของมันฟิต เดี๋ยวครับการยกใส่นะครับ สักครู่ ยกใส่แล้วนะครับ หากาวเรียบร้อย เดี๋ยวใส่เพลาข้างใส่เพลาข้าง